และอีกเรื่องหนึ่ง ก็หลอนไม่แพ้กัน เรื่องนี้เกิดขึ้นในตอนกลางคืน นักศึกษาชายคนหนึ่งกลับบ้านดึก เพราะทำรายงานไม่เสร็จ ตอนที่เดินไปส่งรายงาน ที่ตึกกายวิภาคศาสตร์ กำลังจะกลับบ้าน ก็ราวตีหนึ่งตีสองแล้ว เขาเห็นชายคนหนึ่งยืนหันหลังให้ เมื่อเดินเข้าไปใกล้ๆ และถามด้วยความสงสัยว่า มาทำอะไรอยู่ตรงนี้ ชายคนนั้นก็หันหน้ามา เผยให้เห็นท้อง ที่มีอวัยวะภายในไหลออกมา แถมยังแสยะยิ้มหน้าขนลุกส่งให้ นักศึกษาชายเห็นภาพนั้นแล้ว ก็ตกใจสลบไปทั้งอย่างนั้น และไม่สบายขวัญหายไปหลายวันเลยทีเดียว